เฮ้ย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 
เป็นไงน้องซันวา
ยิ้มสิยิ้มโชว์กล้องสิลูก
ยิ้มดูกล้องสิ
ไม่แต่ชี้ให้อะไรนั่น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 อารมณ์ไม่ดีนะอารมณ์ไม่ดีเพิ่งตื่นนะโอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
อารมณ์ไม่ดีนะ โอ้ โห เสาสิมาหาแล้ว
เขาจะมาหาหลาแล้ว เออแม่
โอ้
ไม่ไหนลูกไม่ไหน
นอนหัวตะตื่น
แม่นก็เลยอารมณ์บ่อยากดีปานใด อยู่น้ำย่าได้ตอนแลงเพราะว่า
ไปตลาด
น้องพังไปตลาดกับอาย อยู่น้ำย่าสองคน
ปะติงติงติงปะติงติง
มีแต่เบิ่งนั่นเบิ่งนี่เพราะว่าเพิ่นเห็น
นี่ไง เป็นหุ่งแล้วเนาะ
หุ่งแล้ว
ปะติงติง
เพิ่นเห็นหุ่งแล้ว หนูเห็นหุ่งแล้วค่ะ หมักแนมนั่นแนมนี่แล้ว
นี่ ถ้าเอ
มันกินนมเยอะอันนี้
นมเยอะไหม
มันกินนมเยอะอันนี้นะ มันกินนมเยอะอันนี้นะ
แต่ละคืนนี่บึดเดียวได้เห็นบ่
แม่น
กินนม
เพิ่นกินนมเก่งแล้วซุมื้อนี้ วันนี้ก็ไปตลาดก็ซื้อเต้านมใหม่เพราะว่า เต้านมน้อย บางทีก็กินแล้วก็ได้เติมอีกนะก็เลยซื้อเต้านมใหญ่มาเปลี่ยนอีก หนูโตแล้วหนูกินนมเยอะแล้วนะแม่ กินนมเยอะแล้วนะ
น้องซันวากินทุเรียนกับแม่ไหม
จักสิกินบ่
กินไหม เอ้า พี่โซวา
กินไหมลูกกินไหม
พี่โซวาหนูไม่อยู่นะ
พี่สบาไปเดินเล่นนะ
พี่โซวาไปเดินเล่นนะครับ
พี่สบามันไปเดินเล่นนะ
มีผลไม้อิหยังบ่ที่น้องผางเฮ็ดกิน
ฮะ
ที่ยังบ่ได้กินมีบ่
ก็มีหลายอย่างอยู่ที่เคยยังบ่เคย
คิดจะกินหยังเอา
ฮะ
คิดจะกินอิหยัง
คิดจะกินปะ ก็มีแต่ทุเรียนนี่แหละคิดจะกิน คิดจะกินนะ หลังจากที่เคยได้กินทุเรียนมากก็คือมันจะคิดจะกินขนาดเมื่อคืนนี้นอนก็ยังฝันว่าได้กินทุเรียน
ว้า
เมื่อคืนนี้นอนฝันว่าได้กินทุเรียนตื่นเช้ามาก็ได้กินแท้
ได้กินแท้เลย
FC ส่งมาให้ได้กิน กินมาน่าติดใจแฮงกินมาน่ะแซ่บแซ่บแต่ว่ามันขนาดมันบ่ได้สุกมาแล้วก็ยังแซ่บเลยแต่วันนี้มันสุกหวานเนื้อมันก็แน่นแบบกรอบนอกนุ่มในนะ แซ่บ
ตอบน้ำนุ่งในเนาะ
แม่น
น้องผางบ่ได้กลับลาวโดนบ่ได้แล้ว
กระโดดน่าจะกัดตั้งแต่ เมื่อผ่าป่าพุ่นเนาะได้ 4-5 เดือนแล้วติ
กลับบ้าน
แม่น
สิหา
กลับตอนท้องได้8 เดือน 7 เดือนเนาะ 7เดือนปลาย
7 เดือน
7 เดือนกว่า
แม่น
คลอดลูกมาก็เกือบได้3 เดือนได้ลูกมันก็ได้ดนแล้ว เกือบ4-5 เดือนแล้ว บ่ได้กลับลาว อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปกับคณะชุดผ้าป่าเนาะ
แม่น
เอาผัดผ้าป่ามาทอดครับ FC จากจังหวัดตราดนี่แหละ
บ่ได้กลับดนแล้ว เพราะว่าลูกยังน้อย
เพิ่น เออ
ถ้ากลับเมื่อบัดเดียวแล้วก็ถ้าว่าได้กลับเมื่อวันที่วันนี้ก็น่าจะอยู่ดนอยู่ สิเอาลูกมายามบ้านที่อยู่ดนอยู่
เออ เอ อ
พาน้องซันวามายามบ้านเกิดแม่ ที่อยู่ดนอยู่
นั่นคือ
บางที่ก็น่าจะได้กลับปีนี้บางที่ก็น่าจะได้กลับปีหน้าเบิ่งสถานการณ์ก่อน
<laughs> เบิ่งกัน
ถ้าว่าอีแม่เรามาหามาอยู่นำหลานอยู่ดนก็ น่าจะนานได้กลับอยู่ดอกเพราะว่าเรามาเห็นหลานแล้วแล้วเราบ่คิดฮอดหลานเราแรงหั้นนะ
เออคือแม่นบ่บุคืออยากให้กลับไปว่าเก่าให้หลาน
บ่ดีบ่ดียันบัดเรากลับแล้วยังสิให้กลับนำติ
เป็นหมาน้อยแล้ว เออ
แต่อีพ่อเราก็มาเห็นหลานแล้วยังแต่อีแม่เราก็เลยอยากมา
อีแม่นี่ทันได้เคยมาไทยจักเที่ย
แม่นเรายังบ่เคยไปไสอีแม่เราอยู่แต่ในบ้าน
ความฝันเราคืออยากขี่
อยากขี่อยากไปขี่คันไดเลื่อนอยากไปขี่ลิฟต์เราว่าอยากไปเที่ยวแม่น
อิหยัง อยากไปขี่ลิฟต์นะอยากไปเที่ยว
อยากไปเที่ยวแถวห้าง
เอ้า บ่อยากไปมันแล้วว่า
ถ้าเรามาแล้วก็อ้ายสิพาเราไป
อยากสิพาเราไปพี่น้อง
แม่นอีพ่อเราเห็นแล้วอีพ่อ
ความฝัน โอ้เราเห็นหลายอย่างแล้วแต่แม่เฒ่า
เรามาเราไปได้ไปเที่ยวหลายบ่อนแล้ว
ผมนี่ล่ะทันได้ไปเที่ยวอิหยังหลายๆอย่างอยู่พี่น้อง
อีพ่อเรามาสองเทื่อแล้วเนาะอ้าย ยังแต่อีแม่เรายังบ่เคยมา
เราว่า พาแต่ไปไร่ไปนาก็ได้เราว่า
แม่นเราว่าถ้ามาอยู่โดนก็ย้านแม่อยู่บ่ได้เราว่า ต้องให้ย่าพาไปนาซุมื้อซุมื้อเราว่าหั้นนะเพราะว่าอีแม่เราเป็นคนไปเวียกไปป่าหั้นนะ เราก็เลยว่าย้านอยู่บ่ได้เราว่า
ได้อยู่นำลูกนำหลานนี่ล่ะ
แต่ถ้าเรามาเราเห็นหลานแล้วเราก็อยู่ได้เองอะ
ว่า แม่น
สิให้เราอยู่โดนอยู่ดอกถ้าเราอยู่บ่ฮอด2 เดือนก็บ่ให้เราอยู่ประมาณครึ่งเดือนหรือว่าเดือนหนึ่ง
แม่น
ถ้าเบิ่งเลาอยากเมือมื้อใดก็เมือส่งเลา
ครับ
เลาว่าสิมาอยู่โดนอยู่เพราะว่า ก่อนเลาสิมาเลาจะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอิหยังให้มันแล้วก่อนอยู่เรือน
เออ เฮ็ด
ปลูกมัน
พอดีกลับไปตกกล้าเนาะ
แม่นกลับไปตกกล้าแล้วก็ลงนาดำนาเลยเลาว่าก็น่าจะได้อยู่โดนอยู่ดอก
หาอยู่โดนอยู่เนาะ โอ้สิพาน
เลาคิดฮอดหลานเลาแรงแล้ว
นี่เนาะ เหมือนพ่อหรือเหมือนแม่เนี่ยคอมเมนต์มาด้วยพี่น้อง
<laughs> เหมือนพ่อนั่นแหละ
เอ อแม่นบ่
เหมือนพ่อนั่นแหละนะลูก
ฉันว่าเหมือนเธอนะ
หนูเหมือนพ่อหนูนั่นแหละแม่
โอ
ไม่เอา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 
้
ต้องได้ให้ย่างตลอดเด้
ตลอดเนาะ
แม่น
จักหน่อยเพิ่นก็นอนแล้วครับพี่น้อง
แม่น
จักหน่อยก็นอนแล้วล่ะ
อยากเบิ่งนั้นเบิ่งนี้เด้
อยากเบิ่งนั่นเบิ่งนี่
<laughs> อะไรลูก
อันเฮียนยาโจะ
อะไร อะไรอะไร
เฮียนยาโจะอยู่ฝั่งพุ่นนะครับ มัน30 เมตรนี่แหละย่างข้ามทางไปก็แม่นเลย
แม่น
อยู่ใกล้ๆกัน ตลาดก็บ่ไกลนะครับประมาณ100 กว่าเมตรก็ว่าตลาดละมีซุมื้อ ถ้ากินหยังก็ไปซื้ออยู่ตลาดโลดครับช่วงนี้ก็ บ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับพี่น้องก็สิพยายามนี่แหละ พยายามลง
แม่นเพราะว่าแต่ละมื้อก็ยากนำลูกแต่ละมื้อนะ
ครับ มันบ่ได้ค่อยได้เฮ็ดอิหยังเลย
ตื่นเช้ามาแล้วก็เตรียมนั่นเตรียมนี่ให้ลูกก็ค่ำแล้วก็เบิดเวลาไปแล้ว
เตรียมนั่นเตรียมนี่นะครับ บางมื้อก็ 4-5 โมงเที่ยงทันได้อาบน้ำเลยครับพี่น้อง
แม่นพ่อแม่ยังบ่ทันได้อาบน้ำบ่ทันได้กินข้าว
มัน แม่น
บางมื้ออยู่สองคนกับอ้ายแบบระยะเราไปทำธุระอิหยังหั้นนะ แฮ่งยุ่งเลยแบบ
ยุ่งยุ่งอีหลี
บางทีก็อ้ายไปลูกก็
ครับ
น้องผากำลังเต้านมซักผ้าให้ลูกแต่งกินแต่งหยังก็ค่ำไปแล้วเบิดเวลาไปแล้วเพราะว่า
ครับ บ่ได้ลงคลิปก็ขออภัยเด้อครับพี่น้องมัน
พ่อแม่พ่อลูกอ่อนแม่ลูกอ่อน
พอลูกอ่อนแม่ลูกอ่อน
แม่น
<laughs> ต้องขออภัยเด้อครับพี่น้อง
ถ้าลูก ได้หลายเดือนไปก็น่าจะไคอยู่ดอกเพราะว่า
ใครดอก
ไผเอาไปช่วยก็ได้แล้ว
มัน เขานั่งเป็นเขารู้เรื่องเขายังบ่รู้เรื่องนะครับ
ตอนนี้ยังน้อย แม่นตอนนี้ยังน้อยแบบ ถ้าคนอื่นเอาก็ เอาได้อยู่ดอกแต่ว่าอยู่นำน้อยๆเดียวเพราะมันก็ไห้เดะ
น่ะกินนมเขายังเหยียบกินนมอยู่
แม่นเขายังไห้เดะแบบเราเอาหยังให้เขาลิ้นเขายังบ่รู้ลิ้นหั้นนะ เพราะว่าเขายังน้อย
ได้2 เดือนนะครับ2 เดือนกว่า2 เดือนครึ่ง
แม่น แม่น เอ้ยนะลูก
ก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC นะครับ ที่ให้การรับชมคลิปวิดีโอจนจบนะครับ พ้อกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย <chuckles>